วัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ออร่าพามากิน เพียพี่น้อง สวดจูนพูน หอยพี่น้อง หอย หอยนึ่ง แล้วก็ส้มตำ ฝีมือเพื่อนนะเจ้า วันนี้ฝีมือเพื่อน เพื่อนมาโชว์ฝีมือส้มตำ ส้มตำชลบุรี บุรี บุรี อันนี้ก็ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกหมู แล้วก็คอหมูย่าง ผู้บ่าวการบินพี่น้อง ผู้บ่าวการบินย่างให้กิน โอ้โห สวดจูนพูน อันนี้ยำ ยำพี่น้อง ยำรวม ยำหูหมูกับยำตีนไก่พี่น้อง น้ำจิ้มพี่น้อง โอ้โห น้ำจิ้มจากแอดมินคนสวยเขา น้ำจิ้มเขา โอ้โห ข้นรั่วรั่ว อันนี้น้ำจิ้มแจ่วจากเพื่อนชลบุรี นี่ อันนี้ก็ผักกรอบๆ เลยพี่น้อง อู้ มีหลายผัก ผักกรอบๆ ผักออร์แกนิก อ่อนๆ กรอบๆ พี่น้อง อ่อนๆ กรอบๆ นะพี่น้องเนาะ เอา เว้าหลายอย่าห่าง กินโลด กินโลด ลองชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อู้ หอยมันเป็นไงวะ นี่นะ โอ้โห แซ่บนัว นี่ใส่ถุงขยะ พี่น้องเบิ่ง แซ่บพี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง คอหมูย่าง จิ้ม ผักกรอบๆ พี่น้อง แซ่บ ลองชิมเลยพี่น้อง ไปทำกู โอ้โห สุดยอด กลมกล่อม พากันเฮ็ดกันเอง แซ่บกันเองพี่น้องเบิ่ง แซ่บมาก ผักกรอบขนาดนี้เนาะ ดูนี่ ตีนเนี่ย ตีนใหญ่ๆ เนาะ ตีนใหญ่ๆ เนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออร่าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจจะเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ส่ำนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย